สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาลวก ไก่ค่ะ ก็จะเป็นส่วนอกไก่นะคะเพื่อนๆ อกไก่นี้ลูกชายก็ ซื้อมานะคะ เป็นถุงเลย เป็นถุงใหญ่นะคะ ถุงละห้าโลนะคะ ซื้อมาจาก โลตัสนะคะเพื่อนๆ โลตัสก็ราคาก็จะถูกหน่อยนึงนะคะ เขาก็เล่นกล้าม เขาก็กินแต่อกไก่นะคะ ลูกชายอ่ะ อันนี้ก็ จะมาลวกให้เขานะคะ เพราะว่า ลวกรอเขากลับมาจากโรงเรียนเขาจะได้กินเลยนะคะ ลวกธรรมดานะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็แช่ช่องฟิตไว้เนาะ เพราะว่าเราซื้อมาเยอะนะคะ ต้องแช่ช่องฟิตไว้เพื่อไม่ให้เขามีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาค่ะ แซ่บๆนะคะ ตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ ไก่เขาก็แยกออกจากกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลวกได้เลยนะคะ ส่วนอกไก่นะคะ มันเราก็ไม่เอาออกนะคะ มันมันเราก็เอาใส่ไปด้วยนะคะ ปิดฝาค่ะ รอให้เขาสุกนะคะ เอามาเปิดดูก่อนว่าสุกหรือยัง แทนแทนแทนโอ้โห เดือดพรั่นๆเลยนะคะ สุกหรือยังหนอ เนื้อไก่เขาเราแช่เย็นไว้นะคะ แช่ช่องฟิตไว้เขาก็เลยจะสุกยากเนาะ ทีนี้เราก็มาทำการบั้งอย่างนี้นะคะ บั้ง บั้งบั้งให้เขาเป็นรอยอย่างนี้นะคะ เพื่อว่าจะได้สุกง่ายๆค่ะเพื่อนๆก็ยังมีเนื้อแดงอยู่นะคะนี่ เนื้อยังแดงอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวต้องลวกอีก หน่อยนึงนะคะ ขนาดบ้างแล้วนะคะนี่ ยังไม่สุกนะคะ ต้มไปอีกนะคะ อีกสักพั กหนึ่งนะคะให้เขาสุกดีๆนะคะ ปิดฝาไว้อีกก่อนนะคะ คราวนี้ก็คงจะสุก อ้าวมาดูกันใหม่สุกหรือยัง ดูใหม่ดูใหม่ น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปซอยไปหั่นนะคะจิ้มน้ำจิ้มนะคะ เอาลงเลยนะคะ ชึบชึบ ใส่ตะแกรงก่อนให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน ปิดแก๊สนะคะ อันนี้ไก่อกไก่หนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา มาหั่นนะคะเพื่อนๆหั่นหั่นหั่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อกไก่ ต้มค่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเปรี้ยวๆ เค็ม สามรสนะคะเพื่อนๆ แซ่บถึงใจนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะเป็นกินกับข้าวก็ได้เป็นกับแก้มก็ดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะมาชิมกันนะคะ มาชิมนะคะเพื่อนๆ ไก่ต้มไก่ต้ม ไก่ต้มไก่ต้มค่ะ อันนี้เราก็ต้มให้ลูกชายนะคะลูกชายเขาก็จะกินวันละ หกขีดนะคะเพื่อนๆแต่อันนี้เราก็ต้มเกินเนาะเราลวกเกินนะคะเราจะได้ กินด้วยนะคะเพื่อนๆจิ้มไปอย่างนี้เลยนะคะอยู่กับบ้านเราเองไม่เป็นไรนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆเผ็ด หวานเค็ม เป็นกับแกล้มข้าวท่านะคะเพื่อนๆกินกับข้าวก็ได้นะคะแต่กินกับข้าวก็จะฝืดหน่อยหนึ่งเนาะ จิ้มลงไปเลย หอมมะนาวนะคะหอมมะนาวหอมกระเทียมหอมมะนาวมะนาวสดนะคะ จิ้มซีฟู้ดนะคะก็เข้ากันดีนะ กับไก่ต้มนี่นะคะ บางครั้งก็ต้มเป็นหัวหมูมั่งค่ะหัวหมูหรือว่าสามชั้นนะคะ ไหว้เจ้าที่ศาลพระภูมินะคะ แต่นี้เรา จะมากินอกไก่ ของลูกชายนะคะ อกไก่ของลูกชาย กินเยอะๆก็อิ่มนะคะไม่ต้องกินข้าวเลย กินซ้ำๆก็เราก็เบื่อนะ จิ้มจิ้มไปเลยนะคะ เริ่มเผ็ดแล้วนะ อืม พริกนะคะพริกพริกพริก ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมกินให้นะคะ มากินไก่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ แซ่บๆ